หนูกำลังหาอาหารอยู่ในกรง ทันใดนั้นพลังที่มองไม่เห็นก็ยกมันขึ้น ที่แท้มีกอริลลาซ่อนอยู่ในกรง เควินเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีโปร่งใส พวกเขาทำให้กอริลลาล่องหนได้สำเร็จ แต่ยังหาวิธีทำคืนกลับมาไม่ได้ และคืนนี้ เควินก็ยืนมองสาวสวย ที่ตึกตรงข้ามเหมือนทุกวัน และเธอก็ปิดม่านลง เขาเกิดไอเดียขึ้นทันที เขาคิดหาวิธีฟื้นฟูการล่องหน เควินระดมทีมข้ามคืน พัฒนายาแก้เทคโนโลยีโปร่งใส พวกเขาจับกอริลลาไว้บนเตียง เพื่อค้นหาเส้นเลือดของกอริลลา ผู้ช่วยพ่นวัตถุสีน้ำเงินเข้าไปในอากาศ ตบๆเพื่อให้หลอดเลือดใหญ่ออกมา เควินฉีดยาทันที ยาเริ่มไหลตามหลอดเลือด เริ่มมองเห็นหัวใจ มีหลอดเลือดปรากฏทั่วร่างกาย จากนั้นโครงกระดูกก็ค่อยๆฟื้นฟู อวัยวะของสมองก็ปรากฏขึ้นมา ในที่สุดกอริลลาก็กลับคืนสู่สภาพเดิม และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดำมืดที่สุดในแลบ หลังงานฉลอง เควินกลับห้องแลบคนเดียว มองดูผลงานล่องหนของเขา ความอยากลองเป็นคนล่องหนเกิดขึ้น และเขาก็ดำเนินการทันที การทดลองเทคโนโลยีโปร่งใส ในมนุษย์เริ่มต้นขึ้น ด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนร่วมงาน เขาฉีดยาโปร่งใสเข้าไปในร่างกายของเขา ในไม่ช้าร่างกายก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ ผิวทั้งตัวเริ่มใสขึ้น จนกลายเป็นโครงกระดูก ในที่สุดก็มองไม่เห็นอย่างสมบูรณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับเควิน เพื่อนร่วมงานต้องผลัดกันปกป้องเขาสามวัน เพื่อดูสัญญาณชีพของเขา คืนนี้เองผู้ช่วยที่อยู่เวรเฝ้าเขาเผลอหลับไป จู่ๆเควินก็มีความคิดชั่วร้ายขึ้น เขามาหาผู้ช่วย ทำในสิ่งที่มนุษย์ล่องหนทุกคนอยากทำ จู่ๆผู้ช่วยก็ตื่น และเห็นเสื้อตัวเองเปิดออก จึงรีบมาดูกล้องวงจรปิด และเห็นว่าเควินกำลังขึ้นเตียงไป เธอรู้ทันทีว่าเมื่อครู่เป็นฝีมือเขา ผู้ช่วยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟัง แต่เควินกลับไม่ยอมรับ และเรื่องก็จบไปแบบนั้น สามวันผ่านไป เควินต้องถูกบังคับให้ฉีดยาเพื่อคืนสภาพปกติ แต่ไม่มีใครคิด เมื่อยาเข้าสู่ร่างกายของเควิน การเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมก็เกิดขึ้น ผู้ชายคนนี้เป็นคนโปร่งใสคนแรกของโลก หลังจากการทดลองเป็นเวลาสามวัน ร่างกายของเขาได้รับการฉีดยาคืนสภาพ รูปทรงของร่างกายก็เริ่มแสดงให้เห็น แต่ไม่มีใครคิดว่าจู่ๆยาก็ใช้ไม่ได้ผล เควินล่องหนอีกครั้ง และจะไม่เปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก เพื่อให้เควินใช้ชีวิตอย่างปกติสุข เพื่อนร่วมงานก็ต้องหล่อบอดี้อย่างขึ้น ตามสัดส่วนร่างกายของเขา แบบนี้ถึงแม้ว่าเขาจะโปร่งใส แต่ทุกคนก็ยังสามารถเห็นได้ เวลาผ่านไปหลายวัน ก็ยังหาวิธีคืนสภาพปกติไม่ได้ หลังจากอยู่ในห้องปฏิบัติการหลายวัน เควินก็เบื่อหน่ายจนทนไม่ไหว เขาออกจากห้องทดลอง กลับมาที่บ้าน และมายืนริมหน้าต่างเหมือนที่เคยทำ สาวสวยเซ็กซี่ก็ยังคงอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม พอถึงช่วงสำคัญม่านก็ถูกปิดลงเหมือนเดิม ในเวลานี้เควินไม่สามารถยับยั้งความชั่วร้ายในใจของเขาได้อีกต่อไป เขาถอดถุงมือออก มองตัวเองที่โปร่งใสในกระจก และมาเคาะประตูบ้านสาวสวย เธอเปิดประตูแต่ก็ไม่เจอใคร ซึ่งหารู้ไม่ว่าเควินแอบเข้าไปในบ้านเรียบร้อยแล้ว เควินผลักเธอล้มลง การเย็บปักถักร้อยเสร็จสิ้นใน สามสิบ วินาที จากนั้นเควินก็กลับมาที่ห้องแลบอย่างเงียบๆ แต่เพื่อนร่วมงานไม่พอใจมากที่เขาแอบหนีออกไป แต่เขาไม่แคร์ แล้วพี่จินก็รายงานเรื่องนี้กับหัวหน้า โดยไม่รู้ว่าเควินได้ยินหมดแล้ว เพื่อควบคุมเควิน เจ้านายตัดสินใจไปรายงานเรื่องนี้กับหัวหน้าระดับสูง สายโทรศัพท์ถูกตัด ทันใดนั้นก็มีเสียงแปลกดังมาจากสวนหลังบ้าน ด้วยความอยากรู้เจ้านายจึงเดินออกไปดู ขณะที่เขาหันกลับมา เควินผลักเขาลงสระเจ้านายจมน้ำเสียชีวิต จากนั้นเขาก็ออกจากบ้านเจ้านายอย่างเร่งรีบ พอทุกคนรู้เรื่องการฆาตกรรมนี้ พวกเขาก็รู้ทันทีว่าเควินหลุดโลกไปแล้ว และวางแผนจะจับเควิน โดยเครื่องวัดอุณหภูมิที่ผิวของวัตถุ เมื่อสาวผิวสีกำลังจะปฏิบัติการ เควินกระโดดมาพร้อมกับเชือก เพื่อนร่วมงานได้ยินเสียงรีบวิ่งเข้ามาดู แต่กลับพบเพียงร่างไร้วิญญาณของเธอเสียแล้ว ตอนนี้ทุกคนตื่นตระหนก พยายามเปิดประตูห้องแลบ แต่พบว่าระบบถูกเควินแก้ไขไปหมดแล้ว แม้แต่สายโทรศัพท์ก็พัง จุดประสงค์ของเควินชัดเจน และเพื่อหยุดเควิน พวกเขาเปิดเครื่องตรวจจับเพื่อล็อกจุดของเควินอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนั้นก็หยิบปืนแล้วรีบไปยังที่หมาย แต่เควินก็หายตัวไปจากแผนที่อย่างไร้ร่องรอย พลังที่มองไม่เห็นได้ยกชายอ้วนขึ้นกลางอากาศ ในเวลาเดียวกันมีกระสุนยิงมาที่วาล์วไอเสีย ภายใต้ไอน้ำใบหน้าถูกเปิดเผย ร่างโปร่งใสหายเข้าไปในหมอกอย่างรวดเร็ว แมทธิวยิงอีกนัด ท่อไอเสียหักลง ร่างโปร่งใสโผล่ออกมาจากหมอกอีกครั้ง ผลักแมทธิวลงไปที่พื้น แมทธิวหยิบถังดับเพลิงพ่นไปในอากาศ ร่างโปร่งใสปรากฏขึ้นอีกครั้ง จากนั้นหมัดเดียวก็ทำให้เควินล้มลง โชคดีที่พี่จินมาช่วยแมทธิวได้ทันเวลาพอดี ไม่นาน เพื่อนร่วมงานในห้องแลบก็ถูกเควินฆ่าทีละคน พี่จินและเควินก็ถูกขังอยู่ในห้องนี้ด้วยกัน เพื่อเป็นเจ้าของเทคโนโลยีโปร่งใส เควินตัดสินใจระเบิดห้องแลบเพื่อจะได้เป็นพระเจ้าที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ทางด้านจินใช้หลักการขดลวดเทสลาทำแม่เหล็ก เปิดประตูห้องเย็นได้สำเร็จ หยิบถังออกซิเจนวิ่งไล่ตามเขาไป เควินกำลังจะขึ้นลิฟต์หนีไป พี่จินพุ่งไปที่ลิฟต์และพ่นใส่ทันที เสื้อผ้าและหมวกของเขาถูกไฟไหม้แต่ตัวเควินไม่ได้รับอันตราย และล่องหนอีกครั้ง เพื่อตามหาเควิน พี่จินใช้ไฟจุดถังดับเพลิง ภายใต้น้ำที่พ่นออกมา เควินปรากฏตัวขึ้น ชกพี่จินล้มลง แล้วเหยียบคอพี่จิน จนเธอกำลังจะขาดใจ แมทธิวโผล่มาถล่มเควิน แต่เควินยังไม่ตายหยิบราวเหล็กขึ้นมาเตรียมโจมตีกลับ แต่กลับถูกแมทธิวผลักจนล้ม แท่งเหล็กฟาดเข้ากับแผงวงจรไฟ เกิดประกายไฟขึ้นทันที เควินล้มลงด้านล่างของกระแสไฟฟ้าแรงสูง พี่จินกับแม่ที่ว่ารีบกลับไปที่ห้องแลบและพบว่าระเบิดเวลาถูกเปิดใช้งาน หมดหนทางทั้งสองต้องวิ่งออกไปข้างนอก แต่ลิฟต์ถูกล็อก ต้องปีนออกจากปล่องลิฟต์ ปีนขึ้นบันได ขณะที่ระเบิดทำงาน ลิฟต์ก็พุ่งขึ้นมา โชคดีที่ทั้งสองหลบได้ทัน และพวกเขาปีนขึ้นไปต่อ คิดไม่ถึงว่าเควินจะยังไม่ตาย เขาคว้าขาพี่จิน ทั้งคู่ตกลงมาบนลิฟต์ พี่จินเหยียบสวิตช์ขณะที่เควินเผลอ เควินตกลงไปในทะเลเพลิง พี่จินรอดเพราะจับสลิงไว้ ในที่สุดแมทธิวกับพี่จินก็หนีออกจากห้องทดลองได้ หนังก็จบตรงนี้ เทคโนโลยีโปร่งใสคือความฝันของทุกคน คุณอยากจะทำอะไรมากที่สุดถ้าคุณได้เป็นมนุษย์ล่องหน